สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ในขณะนี้นะครับสิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 คลิปนี้เป็น EP 3 เด้อพี่น้องเด้อนะครับทางช่องทิดแดงคนไข้นี่ก็ได้ หลายสำนักหลายอาจารย์ที่เลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้า พี่น้องผม นะครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์หนาวน้ำค้างนะครับ ข้างล่างเพิ่นงวดที่ผ่านมานี่60เพิ่นเป็นตัวกลับเนาะเลขออก06งวดนี้เด่น2พี่น้องผมนะครับ02 32แล้วก็ตัวกันนี่42กับ52นะครับสำหรับอาจารย์หนาวน้ำค้าง แนวทางของป่าปุ่ม นะครับเด่นเก่ากับ7 5 9 6 9 7 9 5 7 6 7 7 7นะครับ3ตัว8 6 7 8 6 9นะครับวัดใจ369นะครับ69กับ66นี่ละนะครับพี่น้องครับ อันนี้ของป่าปุ่ม คนชายแดนนะครับเป็นชุดเต็มข้างบนของเพิ่นเด้อนะครับตรงๆว่าสั่นเพิ่นว่า96 06 16 97 07 17 98 08 18 94 04 14สำหรับข้อมูลแนวทางของคนชายแดนเนี่ยพี่น้องถ่าเม็ดเดียวเพิ่นเนาะนะครับซึ่งเม็ดเดียวเพิ่นในงวดที่ผ่านมา ที่แดงกะ เห็นที่แดงนี่เห็นหลังเลขออกจังเห็นเด้อนะครับแต่ว่าก็มีพี่น้องหลายผู้หลายคนอยู่เพิ่นยืนยันว่า อาจารย์เพิ่นให้มาก่อนเลขออกครับ ที่แดงเข้าไปไล่เบิงในคอมเมนต์ต่างๆเนาะนะครับหลายคนนะครับเพิ่นยืนยันคันแม่นที่แดงเห็นมากก็สิเฝ้าเอามาสู่เบิงนะครับสำหรับข้อมูลแนวทาง ของคนชายแดนพี่น้องครับ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แอดสุยนะครับงวดนี้40 42 48 20 28แล้วก็80นะครับอาจารย์แอดสุยพี่น้องครับ พาพี่น้องมาที่เลขดังคนบ้านสวายนะครับงวดที่ผ่านมาใน6006มาเนาะ บ้านสวายตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์งวดนี้3ตัว061 065 905 906 631 651 517 519 653 657นะครับ2ตัวนี้31 34 35 38 39 65 67 68 89และ59นะครับเลขดังคนบ้านสวาย แนวทางของลุงนินนะครับ16พฤษภาคม เด่น2กับ4นะครับพี่น้องครับ3ตัว0 4 6 2 4 6 4 4 6 2ตัวนี้09 17 25 28 29 46นะครับกันเบิ้ล22และ44นะครับข้อมูลแนวทางของลุงนิน ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของอาจารย์ สาครดีมากนะครับวิ่ง5และ8พี่น้องครับ เพิ่นจับคู่หา9หา7 7 9นะครับ8 9 8 7 8 6และก็5 6นะครับ เพิ่นเน้นที่นี่มีดอกจันอยู่ไหมพี่น้องนะครับมีหา9หา7 8 9กับ8 7นี่คือตัวเน้นเพิ่นเดินนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์สาคร อันนี้เป็น2ตัวบนของอาจารย์แอดมิด พี่น้องครับ นี่ละพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์มิดกับแคปไวเดอร์ แนวทาง3ตัวบนของอาจารย์แอดยืน นะครับพี่น้องครับ952 052 252และ452จุดเน้นเพิ่นพี่น้องนะครับเน้นให้4หางนี่ละ ส่วน2ตัวนี้ก็สิเป็น52เนาะนะครับ นี่ นะครับเน้นเลยเด้อ52ของอาจารย์แอด ยืนพี่น้องครับ อาจารย์บ้านไผ่เมืองพ้นนะครับเด่นเพิ่นมี5มี6มี7นะครับงวดนี้เพิ่นเน้นหาเด้อเพิ่นจับคู่50 52 56 59 60 61 62กับ67นะครับของแท้ของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพ้น พี่น้องครับเพิ่นเศร้าเขียนแต่ดนละเด้อนะครับที่พี่น้องเห็นตามเพจต่างๆเขียนนั่นเขาเจ้าแก่วันเดือนปีนะครับอันนั้นก็ได้เนาะ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์คมนะครับพี่น้องครับอันนี้เน้นล่างกันบนเพิ่น19กับ38นะครับ19และ38ให้ระวัง19นี่เลข9สิอวยเป็นเลข6จังซี่แหมนะครับกัน16นำเนี่ย เน้นล่างกันบนของอาจารย์คมนะครับ อันนี้เลขมหาลาภพี่น้องครับ24และ97นะครับเลขมหาลาภนะครับ24และ97เด้อพี่น้องเด้อ ตามมาด้วยของแอดน้ำพุนะครับพี่น้องครับ851 951นะครับพี่น้องครับ เพิ่นเน้นที่851กับ51นะครับส่วน951นี่เป็นชุดกันนะครับแอดน้ำพุ พาพี่น้องมาที่ของอาจารย์แอดไพ่แก้วผ้ารวยนะครับงวดที่ผ่านมา ป้าติโทพี่น้องนะครับคันบ่เบิ่น88นี่ย่านมาเบิดทั้งบนทั้งล่างอยู่เด้ เพราะว่าข้างบนเพิ่นวิ่ง8กับ3นี่ ข้างล่างเพิ่นวิ่ง6กับ0นะครับเพิ่นจับคู่ใส่กันนี่60นะครับ ข้างบนเพิ่นก็จับใส่กันน้ำอยู่นี่83ก็ได้เนาะแต่ว่ากันนั่นละนะครับเลขก็เบิ่นถ้า83ก็ไปอยู่ทางหน้านะครับคันว่า883นี่ก็สิโอ้นะครับ มาทั้งข้างบนข้างล่างงวดนี้เพิ่นว่าจังสี่เด้อพี่น้องนะครับวิ่งบน0กับ3นะครับนี่วิ่งบน0และ3วิ่งล่าง4และ3นะครับนี่ เพิ่นจับ4ตัว8 1 0 3นะครับ3ตัว103 803 03 4373อันนี้คือข้อมูลแนวทางของแอด ไพรแก้วผ้ารวยนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับอาจารย์ครับ ให้พาพี่พาน้องมีโชคมีลาภเด้อ แนวทางของแอดก่อนนะครับงบหน่อยเฉพาะล่างเพิ่นว่า15กับ17นะครับเพิ่นว่าเฉพาะล่างก็หักแมนอยู่ แต่ว่าคันพี่น้องขึ้นมักนี่กันนำก็สิดีอยู่ได้ที่แดงว่าเนาะนะครับกันทั้งเทิงนำจักหน่อยจังสินะ ครับอาจารย์แอดกลอนโชคดีครับเพิ่นว่าขอบพระคุณเด้ออาจารย์ครับ อันนี้ของอาจารย์แอดระเด่นนะครับ2ตัวล่างชุดเต็มเพิ่นพี่น้อง 8393 0313 84 94 04 14 8595 05 15นะครับเห็นเลข8558เนี่ยก็ขึ้นพ่อเนาะนะครับเพื่อนบ้านนี่ จังไหนจังมาดูปานนั้นจังเลยนะครับเมื่อคืนนี่ก็มาอีกก็ยังว่าเนาะ แนวทางอให้แม่นๆเพิ่นว่านะครับ798999นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่า88มากว่าซั่น นะครับตามข้อมูลอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาจังซั่นนะครับพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเด้อ พี่น้องผม เอาบาทนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์คมประทุมทองนะครับเท่าที่ทิดแดงรวบรวมได้นี่2งวดต่อเนื่องนะครับงวดที่ผ่านมาเด่น6กับ7 6006นี่มานะครับงวดก่อนพูนเด่น5กับ7นี่กะ7227นี่มานะครับงวดนั้นกับบนมันหาก็มาอยู่ที่8หาเนาะนะครับ งวดนี้นะครับ16พฤษภาคมเด่น2กับ8พี่น้อง โอ้เพิ่นให้หน่อยกว่าเก่านะครับเพิ่นให้80 81 83 86 89นะครับเพิ่นให้มาหาห่างเด้อ นะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์คมประทุมทอง ล่างขวัญใจมหาชนของแอดกฤษธนกฤษนะครับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC แอดกฤษนะครับแคปไปเด้อพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยชุดเน้นของแอดโตนะครับข้างบนเพิ่นเน้น77 977ข้างล่างเน้น15พี่น้องผมนะครับแอดโต พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์ปรีชานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิขยายพี่น้องเบิ่งชัดๆอันนี้เป็นสถิติตามสูตรเพิ่นนะครับนี่ งวดนี้เด่น1เด้อนะครับงวดนี้เด่น1นะครับตัวเดียวเนาะนะครับนี่ บนตัวเดียวเพิ่น1เพิ่นจับคู่0141และก็31กับ71นะครับพี่น้องครับ นี่ตัวนี้เลขหยังเนาะนี่เนาะเลข3หรือเลข5เนาะนี่เนาะ น่าสิเป็น51เนาะนะครับ คือเก่าบ่คือจังใด บ่นะแต่เก่าเพิ่นเลี้ยงก็น่าสิเป็น01415171เนาะนะครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์แอดปรีชานะครับพี่น้องครับ โอ้ เลข3นะครับนี่เลข3เนาะเนี่ยเห็นจากตัวนี้นะครับ เลข3 31เด้อพี่น้องเด้อนะครับ0141 3171นะครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ปรีชา พี่น้องผม ย่ายผานะครับเด่นหนึ่งคือกันพี่น้อง1771นะครับย่ายผาเนาะโอ้เด่นหนึ่งนี่มาแรงหลายสำนักหลายอาจารย์นี่เพิ่นให้เป็นหนึ่ง อันนี้ข้อมูลแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องนะครับงวดที่ผ่านมา6006นี่มาเป็นเลขล่าง วันนี้3ตัวนะครับ593 583 494 898 899 999 908 909นะครับ2ตัวนี้89 80 99 90พี่น้องผมนะครับแอดนอนรู้เรื่องเป็นชุดเต็มของ มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แนวทางของแอดต้นหวายพี่น้อง10 44 40 45 49นะครับแอดต้นหวายทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง พี่น้องผม อันนี้เป็น3ตัวของแอดกฤษธนกฤษนะครับเด่นนี่คืออยู่ทั้งเทิงนี่เด่นเด้อนะครับ ส่วนนี้เป็นชุดล่องนะครับพี่น้องครับ แอดกฤษธนกฤษนะครับ หนุ่มริมน้ำคนท่าลี่นะครับหนุ่มริมน้ำคานคนท่าลี่เนาะนะครับ528 1166 1628นะครับวิ่ง2พี่น้อง คนท่าลี่ ตามมาด้วยอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณนะครับเด่นเก่ากับ0พี่น้องผม91 92 93 01 02 03 3ตัว491นะครับอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมชัยอีก ใบหนึ่งเนาะนะครับข้างล่างเพิ่นพี่น้อง41 42 43ให้ระวัง43ไปทั้งเทิงน้ำมาสั่น นะครับ เอาพาพี่น้องมาที่ อาจารย์แอดทอมบ้านไร่นะครับหลายผู้หลายคนรอคอยงวดที่ผ่านมาอาจารย์แอดทอมบ้านไร่นี่ เพิ่นให้2ตัวนี่82เนาะเลขออก88นะครับ3ตัวนี่เพิ่นให้เป็น382พี่น้องผมนะครับ เฮามาลุ้นให้เพิ่นแตก3ตัวเนาะงวดนี้16พฤษภาคม68พี่น้อง ภาพสิเป็นเบอร์จักหน่อยนะครับบ่ชัด เอาพี่น้องคันเมื่อนั้นก็แคปไว้เด้อนะครับเดี๋ยวทิดแดงสิอ่านสู่ฟัง นะครับ177 178 197 198 477 478 497 498พี่น้องผมนะครับนี่คืออาจารย์แอดทอมบ้านไร่นะครับใบนี้ละนะครับที่เพิ่นมาเพิ่นเขาดูๆนั่นก็ได้ พี่น้องผมทั้งตนทั้งตรงแล้วก็ทั้งตัวเพิ่นว่านะครับ แล้วก็ถัดมาอีกใบหนึ่งนะครับใบนี้เป็น2ตัวล่างนะครับพี่น้อง58 68 57 67นะครับ2ตัวล่างเพิ่น นี่นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใบนี้เป็นชุดพิเศษพี่น้องผม622 623 632และ633นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ ทอมบ้านไร่นะครับ ทุกข้อมูลทุกรูปภาพที่ทิดแดงนำมาสู่เบิงนี่ก็เป็นแนวทางเด้อมักน้ำเพิ่นจังจวดจาดน้ำเพิ่นเด้ มักบ่คือเพิ่นบ่ถือกันบ่ตรงกันนี่ก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านพี่น้องครับเพราะว่าเป็นการทำนายตัวเลขคือว่านั่นล่ะ ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พี่น้องผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ